จะเป็นยังไงเมื่อพี่แพตตี้ต้องดูแลสัตว์ที่น่ารักพวกนี้ แต่กลับเกิดเรื่องประหลาดขึ้น
แพนด้า กุ๊กกุ๊ก
โอเค ตอนนี้เราอยู่ในห้องพนักงาน โอ้โห ทำไมห้องพนักงานที่นี่มันเงียบเชียบจังเลย มีแต่เราคนเดียวเหรอเนี่ยที่มาทำงานที่นี่ อุ๊ย อันนี้อะไร อ๋อ ป้ายบอกว่ายินดีต้อนรับสู่สวนสัตว์ อุ๊ย น่ารักจังเลย สัตว์เต็มเลยอ่ะ อื้อหือ นี่เราเปิดได้ไหม อ่า เปิดยังไม่ได้สงสัยแล้วว่าเรายังไม่มีลายนิ้วมือ อ่า มีอะไรให้สำรวจ เอ๊ะ โทรศัพท์ เอาติดต่อใครไม่ได้สักคน ไม่รู้จักใครสักคนในสวนสัตว์เลย
Am I supposed to wait for you
โอ้โห บรรยากาศในห้องนี้มันแดงอีหลีอย่างนี้ล่ะ โอ้ย มันเอาไว้ทำอะไรสวนสัตว์จำเป็นต้องสีแดงขนาดนี้ไหม ลองเข้าไปคุยกับคุณหมอก่อน
It's quite spacious here.
Yep, this is our hub. You'll have plenty of everything here, except time. Now we're in the cold room. Here we store herbs, vegetables, and fish while the meat gets ground into portions for the animal rations. And right now we're running low on herbs and vegetables. Got the hint? Get to it. You can find the instructions in your P D A.
อ่า จากที่เห็นภารกิจเมื่อกี้เราจะต้องเตรียมสมุนไพรสองแล้วก็ผักหนึ่งนะทุกคน โอเค อันนี้น่าจะเป็น อ่า โอเค อันนี้เป็นสมุนไพร สมุนไพรเอาไปสอง ว่าแต่เราจะเอาไปให้สัตว์ตัวไหน แสดงว่า สัตว์ตัวนั้นจะต้อง
Come on, we're not playing here.
กินพืชใช่ไหมเอ่ยเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าเราไม่ได้มาเล่นที่นี่นะ หนูก็ไม่ได้เล่นค่ะ หนูตั้งใจทำงานอยู่นะ
เอาล่ะ ถึงเวลาที่นายจะได้เห็นเทคโนโลยีของเรา
เวลคัมสู่กรงยีราฟ โอเค เปิดเลย เปิดกรง เลยทุกคน
Now we need to feed our little creatures. Take the bucket and dump the food in the feeding area.
เออหือ ไม่น่าตัวน้อยนะคุณหมอ ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย อ้าว หวัดดีจ้ะ โอ้โอ้ อย่าเข้ามาใกล้เลย เรา เราตัวใครตัวมันก่อนดีกว่าเนาะ เรา เรายังไม่ค่อยรู้จักกัน โอเค ตามมา ตามมา อ้าว โอ้ โอ้ ไม่ต้องเข้ามาใกล้ อยู่ตรงนั้นแหละ เว้นระยะห่างกัน โอ้โห Open Distancing อะ เอาอยู่ตรงนั้นนะ โอเค ตามมาใกล้ๆ เออ โอ้โห ตามมาไกลๆก็พอ โอเค นี่ไงจุดให้อาหารแล้วทุกคน โอเค มาเร็ว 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 มากินข้าวเร็ว อ่า เดนี่ โอ้โห นี่โจ๊กสำหรับสัตว์หรือเปล่าทุกคน อื้อหือ กินได้เลยจ้าเด็กๆ โอ้ย หม่ำหม่ำกู๊ดบอยนะ อร่อยหม่ำหม่ำนะจ๊ะ โอ้โห โอ้โห เป็นยีราฟนี่ลำบากแล้วทุกคน แข้งขายาว อ่า ทำเสร็จแล้วเราก็กลับมาที่เดิม
Great. Now put on the M F E.
What's that?
Mobile Fecal Extractor. In simpler terms, a shit sucker. You've eaten shit before. <laughs> Now you're going to suck it.
I don't know. Why do we need all this?
We need to constantly monitor the health of the animals, and taking excrement for tests is one of your key tasks. A hundred thousand a year, Paul. A hundred thousand fucking American dollars. You just have to collect the shit. Come on, Paul. <laughs> Don't chicken.
โอ้โห
Gonna help.
ทำไมหมอพูดได้เจ็บแสบขนาดนี้ บอกว่าเราเป็นไก่อ่อนนะทุกคน อุ้ยแค่เนี้ย พอทำได้อยู่แล้ว โอ้โห แค่เก็บอึ มันจะเป็นอะไรขนาดนั้น โอ้ยว่าไงจ๊ะตัวน้อยลูบได้ไหมเอ่ย อ่านี่ไงลูบได้ อ่าก็มาแล้วก็มา โอ้โห หืม ก็หวาดเสียวอยู่นะทุกคนเวลายีราฟก้มมาใกล้ๆอย่างเงี้ย ต่อให้เป็นสัตว์กินพืชแต่มันก็น่ากลัวอยู่ดีอะ โอ้โห โอ้ยกินข้าวอิ่มแล้วสิอารมณ์ดีละโอเคเก็บอึอื้อหืออึก้อนใหญ่มากเลยอะกลิ่นเขียวอือเลยอะทุกคนโอ้ยนอนกันเหรอน่ารักจังเลยอะรูปหน่อยจีรูปหน่อยโอ้ยตะมุตะมีเอาว่าไงจ๊ะโอ้โหลิ้นยาวเบียบเลยอะโอ้ยไม่ต้องแลบออกมานะตกใจหมดเลยอ่าเก็บเสร็จแล้วเอากลับไว้ที่เดิม
Now take the T I S. To avoid unnecessary questions, it's a thermal imaging system. You can just call it a thermal imager. It's needed to determine the body temperature of our animals. Good. Now install it and measure the temperature of the giraffe.
อ่าโอเคขั้นตอนต่อไปเราจะต้องไปวัดอุณหภูมิของสัตว์นะทุกคนเพื่อเช็คว่าน้องป่วยหรือเปล่าไหนขอเช็คสองตัวนี้หน่อยสิอ่าอุณหภูมิปกตินะสองตัวนี้ไม่ป่วยเลยสักนิดเดียวเราไปเช็คตัวที่นอนโอ้โหนอนซึมๆอย่างเงี้ยป่วยหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยทุกคนเหมือนน้องจะตัวร้อนแสดงว่าน้องตัวนี้ป่วยโอ้ยน่าสงสารนะน้องป่วยด้วยอ่ะอ่าเราได้ยารักษาแล้วเรารีบเอาไปรักษาน้องดีกว่าน้องจะได้กลับมาวิ่งเล่นกับเพื่อนๆได้นี่รักษาเสร็จสิ้นเย้อ่าลุกแล้ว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 ไปเล่นกับเพื่อนแล้วโอ้โหดีดขึ้นมาทันตาเห็นโอ้โหนี่มันยาหรืออะไรเนี่ยทุกคนทำไมแข็งแรงไวอย่างนี้โอเคเรากลับมาคุยกับหมอส่วนตัวอีกแล้ว
Every zookeeper is entitled to a service car. This one's mine. If you perform well tonight, you'll get one in the morning. Is that your wife? Should I tell her you're staying here for the night? Keep in mind, I'll lock you in until morning.
No problem. I think she'll figure it out and go home soon.
As you wish. Good luck, Paul. Don't mess up.
ทุกคนพี่แพตตี้ว่าหมอต้องแอบคิดอะไรกับเราแน่เลยมาถามถึงภรรยาเราด้วยบอกว่าจะไล่เรากลับแล้วจะขังเราไว้ที่นี่ <laughs> พี่แพตตี้เร็วความคิดหมอนะเราอยู่ด้วยกันไม่ได้พอมีเมียแล้วโอ้กลับรถขึ้นรถหรูเชียวนะอืมจ้างเราเสร็จก็หนีไปเลยนะขังเราไว้ที่นี่ด้วยโอ้เกือบทุกตัวเลยนะที่กินผักยกเว้นน้องเพนกวินโอเคเราเอาปลาไปให้น้องเพนกวินกินกันดีกว่าไปเลยเราไปหาน้องเพนกวินอ่าตอนนี้เราถึงกรงเพนกวินแล้วโอ้โหแต่ละตัวน่าจะหิวโซน่าดูมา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 พี่พลอรอรอรอมาแล้วจ้ะพี่พลอมาแล้วมาตามพี่พลอมาพี่พลอมาให้อาหารของน้องๆแล้วนี่เทชอกซอกซอกลงไปเลยอ่าทุกคนมากินข้าวแล้วมามัมมัมกู๊ดบายกู๊ดบายมัมมัมอ่ะนาทีนี้ขอเช็คอุณหภูมิเลยแล้วกันนี่นาทีตอนทีเผลอนี่อุ้ยสามตัวนี้ปกตินะมีอย่างเดียวคือหิวโซทุกคนโอเคเราไปเช็คตัวอื่นกันบ้างว่ามีอาการยังไงกันอีกไหนดูหน่อยซิดูน้องตัวนี้อ้ายอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งหลบอย่าเพิ่งหลบขอเช็คอุณหภูมิก่อนอ้าอุ้ยโอ้โหน้องสี่สิบสองจุดแปดองศาโอเค ต่อไปเรามาเก็บอึน้องกันดีกว่านี่ กินเสร็จแล้วก็อึเลย ท่อตรงจริงๆสัตว์พวกเนี้ย เช็คเสียงระดับเสียงน้องหน่อยว่าน้องได้ยินดังขนาดไหน โอ้โหนี่หนึ่งร้อยเก้าเลยเหรอ หนึ่งร้อยเก้านี่ปกติไหมอะ แล้วตัวเนี้ยตัวเท่าไหร่ เอ้ยอย่าหนีสิอุ้ยหนึ่งร้อยสี่สิบสองอาจจะปกติหรือเปล่าทุกคนสำหรับสัตว์ อันนี้เท่าไหร่เนี่ยอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนี อันนี้หกสิบสองอุ้ยตัวนี้อ้วก ตัวนี้อ้วก แปดสิบเอ็ด อุ้ย น้องไม่สบายแน่เลยอะตัวเนี้ยเรารีบไปทำยารักษากันดีกว่าทุกคนอ่าโอเคทุกคนตอนนี้เราเหลืออีกขั้นตอนหนึ่งคือเราต้องเจาะเลือดน้องไปตรวจว่าน้องเป็นอะไรกันแน่ เอาขอจึ๊กหน่อยนะจึ๊ก โอ้ยอุ้ยน้องน่ารักมากเลยอะน้องนิ่งให้เราเจาะด้วยอะถ้าเป็นเด็กนะคือแบบดิ้นแล้วพี่แพตตี้ก็ยังกลัวเข็มเลยอุ้ยดูสิอุ้ยตัวนี้น้องคอหักแล้วมั้งเนี่ยหรือตัวนี้น้องไม่สบายหรือเปล่าขอเลือดไปตรวจก่อนนะเผื่อน้องป่วยอะอินดูน้องจังเลย สงสารอะเอาไปเลี้ยงที่บ้านพี่แพตตี้สักตัวได้ไหมเนี่ย โอ้ยน้องลูน่าพี่ขอเจาะหน่อยนะจ๊ะโอ้จูเจ็บนิดเดียวเจ็บนิดเดียวจึ๊กจึ๊กเดี๋ยวหายมดกัด คุณหมอชอบโกหกอย่างนี้นะทุกคนว่ามดกัด อ่าเราก็เอาเลือดส่งเลือดไปตรวจกันเลยเราจะได้รู้ว่าน้องป่วยเป็นอะไรอ่า ตอนนี้เราได้แล้วโอเค ต่อไปเราก็ มาทำยากันนะทุกคนว่ายาตัวไหนที่สามารถใช้รักษาน้องได้อ่าโอเคตอนนี้เราทำยาให้น้องเสร็จแล้วเราก็เอายาไปรักษาน้องเลยน้องจะได้ไม่ป่วยอีกนี่ยิงไปหนึ่งตัวโอ้โหเจ็บจี๊ดๆนะเจ็บจี๊ดๆนะน้อง นิดเดียวนิดเดียวโอ้ยมดมดมดกัด โอ้ยถ้าพี่แพตตี้โดนยิงอย่างนี้ทำใจไม่ได้ โอเค ตัวต่อไปมีไหนเอ่ยมีไหนเอ่ยนี่นี่ตัวนี้ อ้าโอ้โหฉีดที่อกเอา sorry พี่แพตตี้เล็งปืนไม่แน่น อ่าตัวต่อไป ขอขอ reload ก่อน reload อ่าตัวต่อไปมีไหนเอ่ยมีไหนนี่ไง จึ๊กโอเครักษาน้องเสร็จแล้วโอเคภารกิจต่อไป